มาดูวิธีการแกะนะครับ เอามือจับอย่างนี้ครับ สอดตัวงานพลาสติกเข้าไปครับแล้วก็บิดครับ บิดคลิปก็หลุดออกมาแล้วครับทีนี้ตรงกลาง เราก็ค่อยๆปิดกระจกครับแล้วก็ค่อยๆแกะออกมา แกะอย่างนี้ครับ อีกด้านหนึ่ง โอเค หลุดออกมาแล้ว ทีนี้เราก็ ถอดตรงกลางออกมา ปิดปึ๊บ โอเค ทีนี้เราจะเห็น เนี่ยครับมันจะมี มารอเราเลยนะครับ ปลั๊กก็อยู่นี่ครับ แกะปลั๊กออกก่อน แกะ ปึ๊บ กล้องตรงนี้ครับ แกะปึ๊บ เสียบเข้าไปเลย ปลั๊กเสียบ ปึ๊บ อันนี้ปิดกลับนะครับเราก็ปิดกลับได้เลย โอเค โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็แกะ memory นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ไปใส่ด้านล่างครับตรงนี้ ใส่เข้าไปตรงๆเลยครับ ครับ อันนี้มาดูวิธีการรีเซ็ตหน้าจอนะครับ วิธีรีเซ็ตหน้าจอครับ กดปุ่มนี้ค้างครับ กดค้างไว้เลย ดูหน้าจอนะครับ พอหน้าจอดับ กดค้างไว้จนหน้าจอมันดับอะครับ อันนี้เป็นการรีเซ็ต เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นให้ reboot อีกหนึ่งรอบนะครับ เรากดตกลงไปเลย ทีนี้เรา reboot เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ปัดทางนี้ครับ มันจะมีเครื่องบันทึกการขับขี่เพิ่มขึ้นมานะครับ เราเข้าไปที่แอปได้เลย อันนี้จะเป็นการบันทึกหน้าจอแบบ real time นะครับ ก็คือตอนนี้บันทึกอยู่นะครับ ทีนี้ อันที่สองก็คือ โหมดถ่ายภาพครับ ก็คือสมมุติเวลาเกิดเหตุมีอะไรก็กดถ่ายภาพได้เลยนะครับ หรือ เวลาเกิดเหตุเราอยากจะล็อกวิดีโอก็กดที่ล็อกวิดีโอได้ครับ จะบันทึกแยกให้เราต่างหากอีก 30 วินะครับ เดี๋ยวลองดูว่าล็อกวิดีโอเสร็จแล้วเราจะไปดูไฟล์อะไรที่ไหน มันล็อกวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ รายการเล่นครับ อันนี้เราเพิ่งใส่เมมนะครับ วิดีโอคือเราตั้งให้มันตัดทุก 2 นาที ตอนนี้มันยังบันทึกไม่ถึงครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ล็อกวิดีโอก่อน ล็อกวิดีโอที่เรากดเมื่อกี้นะครับ เราสามารถกด play ได้ ขยายดูได้ครับ นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ back กลับ มาดูที่ภาพครับ อันนี้คือรูปถ่ายที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ ตั้งค่าครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับ เราตั้งได้ว่าจะให้วิดีโอตัดทุกกี่นาที 1 นาที 2 นาที 5 นาทีเลือกได้ครับ อันที่ 2 วิดีโอที่แสดงข้อมูลการขับขี่ ก็คือ มาที่ real time ครับ อันเนี้ยมันจะบอกหมดเลยครับ ว่าเราใช้ความเร็วเท่าไหร่ เรา เปิดไฟเลี้ยวไหมเปิดไฟหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นตัวฟ้องทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ชอบเนี่ย เรากดปิดได้ นะครับ แล้วกลับมาดูเห็นไหมครับ จะไม่มีแล้ว ทีนี้การล้างข้อมูลครับ การล้างข้อมูลก็คือล้างตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ ล้างทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นวิดีโอ 2 นาทีครบแล้ว อันนี้ครับลองเพย์ดู เนี่ยครับ ก็จะเล่นอยู่นะครับ ทีนี้ มาดู format ครับ ก็คือถ้าเกิดสมมุติเราเอาเมมมาใส่แล้วถ้าเกิดมันเป็นคนละสกุลกันเงี้ยเราก็จิ้ม format ได้เลยครับ เบื้องต้นประมาณนี้ครับ